สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็เป็นวันขึ้น 15 ค่ำนะครับ เดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่ง วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับเฮียเริงจะพาไปวัดนะครับที่ใกล้ๆบ้านนะครับ ที่มีงานเนาะแล้วก็มีจัดให้เราลอยกระทงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าวันนี้ที่วัดจะมีอะไรและเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทุกคน ไปเลย คนเขาประดับไฟสวยมากเลยอ่ะ ไปดูกัน นี่นะครับ ประดับไฟสวยมากเลยทุกคนตามทาง นี่นะครับ ทุกคนก็เป็นไฟที่เขาประดับตามทางนะครับ ทุกคน สวยงามมากเลย ตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ทุกคน
บุญนะครับหลวงพี่หลวงพ่อท่าน
ทุกคนครับ ตอนนี้เฮียเริงก็มาอยู่ที่งานแล้วนะครับทุกคน
ได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจไว้
โอ
เพื่อจะป้ระพรมให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน
ย สวยงามมากเลยประดับประดาไฟเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ฉะนั้นนะครับกองบุญกองกุศลบรรดาพ่อแม่พี่น้องประกอบคุณงามความดีด้วยกัน
ไปกันเลย นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในงานแล้วนะครับ
เพราะว่าบางทีบางท่านบอกแม่ที่วัดบางเตยนอกมีให้ไข่มาตรงนี้แล้วไม่มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินเลยครับทางนู้นมีให้ไข่ไปกราบพระนอนนะครับไปกราบเจดีย์นะครับหรือไหว้เจดีย์พระสูตร
ทางวัดประดับไฟสวยมากอะทุกคน นี่ครับทุกคนตอนนี้เฮียเริงก็เดินเข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับ
นะครับยานีทภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษย์ปูติตังพุทธังนมัสสามตุวัตติโหตุ
มีกระทงขายเยอะแยะมากมายเลยทุกคน โหยมากมายไปหมดเลยนะครับ
ที่องค์เทพพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็ถ้าใครซื้อกระทงแล้วก็เหมือนแบบทำบุญให้วัดไปนะครับทุกคน
ให้พระอานนท์ไปท่อง และพระภิกษุสงฆ์นะครับที่เมืองไผ่สาลีนะครับโรคระบาดจึงหายไปฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องเราบอกอ้าวแล้วทำไมพระไม่สวดให้ล่ะ
นี่นะครับ เป็นอาหารปลาไปด้วยเลยนะทุกคนสำหรับกระทงนะ
ก็เราไม่นิมนต์ท่านท่านจะสวด
เดินเข้าไปข้างในเลยนะครับวันนี้จะมีเทศด้วยนะครับทุกคนนี่
นะเราต้องไปกล่าวทำก่อนงั้นท่านไม่สวดหรอก ฉะนั้นวันนี้มันเข้าเลยลูกนะไปไหว้พระให้สบายใจที่ก่อนโอ้ยมีดอกไม้ที่พยามารามีบุพามาไรอย่าลืมนะครับบรรดาพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับเรามาร่วมอนุโมทนาต่อแบงค์แจกบุญกันสักคนละแบงค์คนละใบหน้านี้เลยนะครับ
มีธรรมาสด้วยนะครับ องค์พระก็ประติมากรรมสวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็ทำบุญกันได้นะครับทุกคน
เรามีวัตถุมงคลนะครับให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับตะกรุดของอาจารย์หอมนะครับเรียกว่าพุทธาภิเษกไม่ใช่ทางนั้นแล้ว
โฆษกก็พูดเก่งมากเลยนะครับทุกคน
นะครับทางคณะกรรมการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเก็บไว้
โอ้ริมน้ำสวยมากทุกคนดูบรรยากาศโอ้ยฟิน
เอาไว้ปีนี้ เพื่อให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องนำไปคล้องคอไปฝากลูกฝากหลานไปอธิษฐานจิตอธิษฐานใจต่อเจ้าพระคุณในโลกโควิดทั้งหลายนะครับบารมีตะกรุดเส้นนี้ขอให้โรคภัยไข้เจ็บจะเข้ามาสู่เตียงสถาน
ยามกลางคืนนี่แบบแสงไฟสวยเก๋มากเลยนะครับทุกคน ไฟข้างหลังเป็นนกแก้วอ่ะสวยอ่ะ
ต่อเทศกาลเรื่องราศีนะครับมาทำบุญกันได้นี้ให้อาหารปลานะครับ
ทุกคนก็ลอยกระทงกันใกล้ๆเลยนะครับ
มีนะครับกระทงมาเชิญได้ครับ
หรือใครจะไปลอยข้างนอกก็ได้นะครับทุกคน
กระทงไม่ต้องกลัวบางทีเราถ้าบอกให้เรื่องฉันจะลอยยังไง ไปนั่งอยู่บนโต๊ะไม่ได้กลัวเลยครับ
ลอยกระทงก็เหมือนให้อาหารปลาไปด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ปลาเยอะมาก
เราไม่มี
และกระทงที่วัดนำขายก็เป็นกระทงอาหารปลานี่นะฮะ
มากทำทุกคน
พอลงปั๊บก็
ครับ
ไม่ต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
บริสุทธิ์ใจ ท่านไม่รัก
คือลงปั๊บปลาก็กินได้เลยนะทุกคน
ก่อนท่านจะทำบุญ
จะได้ไม่ต้องเป็นภาระพี่ๆที่เขาเก็บกระทงกันนะครับ
ขอบารมีขอความมีกับหลวง
และแต่ละที่ที่โป๊ะนี่นะฮะก็จะมีที่จุดเทียนให้เราเสร็จสับเลยนะครับทุกคน
เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่มานะครับที่วัดคำเตยนอกให้
เนี่ย โหบรรยากาศดีมากอะทุกคนถ้าใครได้มาคือคนก็ไม่เยอะด้วยนะครับทุกคนวัด
นะครับเมื่อบูชาหลวงพ่อโตแล้วลอยกระทงแล้วอย่าลืม
เนี้ย แถมบรรยากาศดีด้วยทุกคนดูดิ
น้อยนาทีเลย
ดูดิ
นะครับไปไหว้พระนอนนะครับไปทำบุญนะครับ
โอ้โห
สำหรับ
บรรยากาศดีมากอ่ะ
พระอาหารนะครับ
จัดสวยงามมากอ่ะ
การล่าผู้
ลมก็เย็นด้วย
ไปทำบุญเสร็จแล้วบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็ไปทำบุญที่เจดีย์นะครับหรือถ้าทำบุญที่หลวงพ่อโสธรแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะเพราะวันนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องว่างแล้วหนึ่งวันด้วยกันเพราะวันนี้นะครับงานก็หยุดให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธ
เห็นนะ อันนี้กระทงนะฮะลอยไวนิดนึงนะสำหรับคนที่แบบ
ชาวยุโรป
มาก่อนนะครับ
ชาววันนี้มากันเต็มเลยที่ไหนครับรุ่นนะครับสุโขทัยนะครับเพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะ
สะดวกดีนะครับบรรยากาศยามเย็น
นะครับสุโขทัยนั้นวันนี้
โอ้ทุกคน
ประกาศประกอบต่อ
มีความสุขอ่ะ
ฉะนั้นในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พระคุณเจ้า
ดูบรรยากาศ อิจฉาเลยใช่ไหมล่ะ
ได้นั่งอยู่สถานะแล้วไปแต่ต่อเดี๋ยวที่ตัวโตเนาะเข้าไปได้เลยนะครับไปบูชา
โอ้โห บรรยากาศดีเวอร์อ่ะ
นะครับแล้วก็พาดไว้ที่โลงศพนั่นแหละ
โอ้โห
เดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับจะให้ศีลให้พรตัว นะครับให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มีทุกข์มีโรคมีโรคมีภัย
นี่นะครับทุกคนเวลาคนมาลอยกระทงนะก็จะมีบริการจุดเทียนไว้ตรงนี้นะครับ
แต่งชุดดำ
สะดวกสบายมากเลย
แต่งชุดขาว ในกระทงของเรานะครับเป็นอาหารป่าได้อีกด้วยนะครับทางกระทงนั้นนะครับเราใช้อาหาร
ตอนนี้ก็หิวมากเลยครับทุกคน หิวเดี๋ยวเราไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันดีกว่า
ที่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่
ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ภูมิเมธา
ร้านก๋วยเตี๋ยวงานวัดเนี่ย
บรรดาศาสตร์
อร่อยที่สุดทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน
ให้ทุกเปรตเทพผี
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับทุกคนนี่
ช่วยกันส่งมาช่วยกันหยิบ
น่ากินเปล่า
กันยื่นบุญ
มาแล้วนี่
ถ้าบุญมันไม่มี
ต้มยำน่ากินมากหิวแล้วมากินเลยทุกคน
แม่บุญ ที่เราได้มาร่วมกันประคับประคอง เสริมบารมีวาสนา ในตัวเรา
น่ากินมาก
ปีนี้ทำการงานไม่ก้าวหน้าทำการค้าไม่ก้าวไกล ทำอะไรก็สะดุดไปหมดติดขัดไปหมดไม่ไหลลื่นเป็นเพราะอะไร ไปสะเดาะเคราะห์พระ
อร่อยมากทุกคน
นี่แหละเขาบอกว่าเป็นครูเนี่ยเขาบอกว่า
อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้
อยากไปการอีก
อร่อยอร่อย
จิตมีน้ำใจ
ทีอ่ะ อ๋อ ไม่รู้ว่ารู้สึกมันประทับใจมากเลย
ช่วยงานวัด เพราะในโรงเรียนวัดเลยก็
ทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนกับทุกอย่างมันมวลรวม
เกิดได้ ตั้งแต่ ครู
อร่อยนะ
ทุกอย่างมันได้
บุรพาจารย์ที่ทำให้เกิด
อร่อยมาก
แล้วก็จะมีเขาบอก
ตอนนี้ก็อิ่มท้องแล้วนะครับทุกคน
เลี้ยวซ้ายโยมใครอยากจะได้เลขเด็ดเด็ดโยม
โอ้ย อิ่มเลยเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันดีกว่าปะ
นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
นี่นะครับเราก็มาอธิษฐานร่วมกันนะครับทุกคน
นำ ไก่มาถวาย มีเครื่องสักการะมาถวาย เอาจากท่าน้ำพอขึ้นจากท่าน้ำเลี้ยวซ้ายโยมใครอยากจะได้เลขเด็ด
กระทงก็มีที่ให้ใส่นะครับทุกคน นี่ แล้วก็หย่อนลงไปข้างล่างเลย
ไทยเลยโยม
นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยไปเลย
โชคดีหนูน้อย
ก็ขอ
ทุกคนคืนนี้พระจันทร์สวยมากเลย
เองว่าแต่ไปอาจจะเป็นคิวของโยม ไหนๆก็มาแล้วโยม
กลางคืนแบบนี้ก็ยังมีให้อาหารปลานะครับทุกคน
คือจากท่าน้ำเลี้ยวซ้ายเลยจ้ะโยมจ๋าเดินตรงมานะโยมนะจูงมือลูกจูงมือ
ทุกคนดูปลาดิเพียบเลย นี่ดูปลามันรู้นะครับ ว่าไม่มีใครทำร้ายมันนะครับ
มีคนรักสกิดคนข้างๆเดินตรงมาก่อนจ้า
คนก็ให้อาหารปลากันเต็มเลยดู
เดินมาดูก่อนก็ได้โยมมาข้าง
ก็เดินมาทางซ้ายของที่หลังจากเราลอยกระทงแล้วนะครับทุกคน
ใครมีของหล่นหายบ้างเป็นวัตถุ
นี่ มีสามเณร มีพระ
ใครอยากจะได้เลขเด็ดแวะมาทางนี้ก่อนนะโยมนะ โยม ใส่บาตรพระหนุน เนี่ยมี หลวงตาเพิ่มหลวงตาพูน
คืนนี้ฟ้าอำไพฟ้าสวยสว่างมากเลยทุกคน
ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะจ๊ะ เราตั้งจิตมาจากใครตั้งใจมาจากบ้านมาสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งมีอายุมากกว่า 2,000 กว่าปีนะโยมนะ ประเพณีลอยกระทงเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา เป็นประเพณีที่มีมามากกว่า 2,000 กว่าปี เดิมที
สิ่งเดียวจะให้เขาหมดทุกข์ได้ก็คือบุญกุศลนี่แหละ
วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุข กับวันลอยกระทงนะครับ
ฉะนั้นนะครับเราต้องทำบุญก็คือเนื้อนาบุญ
จะทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ
นะครับส่วนบุญนั้นอยู่ที่ตัวท่านคือท่านตั้งจิตเจตนา
แล้วก็ มีบุญเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสุขสันต์วันลอยกระทงครับ
ส่วนเนื้อนาบุญก็คือพระภิกษุสงฆ์นะครับอยู่ในเขตศาสนาก็เรียกว่าทำบุญในเขตศาสนาฉะนั้นวันนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับขอเชิญ